เฮ้ย บุ๋มต้องเปิดแล้วแหละ มันชินามอนสามตัวเหรอ ไม่น่ามั้ง เฮ้ยไม่ชินามอนสามตัวจริงปะเนี่ย ถามจริง ถามจริง
อืม
ถามจริง
อืมเออเอากวางกินกล้วย
พี่พีท หนูแกะแล้วมาไม่ชินามอนหมดเลยอ่ะ สามตัวไม่ชินามอนหมดเลย เฮ้ยเสียใจ น้ำตาจะไหลอ่ะ หน่อยอ่ะ โอ๊ย ไม่ดีนะเราซื้อมาจากเซเว่นไหนเนี่ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ไอ้บ้า หมดแล้วแม่ซื้อมาสามกล่อง ด้วยเว้ย โอ๊ยปวดหัว หน่อยอ่ะ เท่าไหร่นะดูดิ เอ้าดูไม่ได้อีกอยู่ในมือถือ ซุมเศร้ากิน ตัวอื่นมีน่ารักตั้งเยอะตั้งแยะไม่ได้ได้มาเลยมันเป็นอะไรกันนักกันหนา มันเป็นอะไรกันนัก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 กันหนา เนี่ยฮิวคิตตี้หน่อยก็ไม่ได้ ฮิวไมเมโลดี้ก็ยังดี คือมันเป็นอะไรกันนะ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 กันหนา พี่เธอมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ เศร้าอ่ะ แปดส แปด สี่ร้อยได้อะตัวหนึ่งอะ สี่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ตัวหนึ่งอะ ปวดหัวว่ะ พี่พีทพี่พีทจำได้ไหมว่าแมวซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบแปดสิบเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบเก้ามันคือกี่บาทอ่ะ แม่ตัวต้องสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะ
อืม
ตัวนึงสี่ร้อยกว่าบาท
บัว
ไม่ใช่ แปดสิบเก้าเงินฮ่องกงสิ คือกี่บาท จริง แล้วหนูต้องมีแมวสามตัวหรอ โอ๊ย กินนมดีกว่าปวดหัว เป็นซึมเศร้า นมก็ไม่มีหลอด กินไงเอ่ย อยู่ข้างในมั้งกินไงอ่ะนมก็ไม่มีหลอดให้หนูอ่ะ หรอ โอ้โห พี่ซื้อด้วยซ้ำ หา ทำไมของพี่มีช้อนแล้วทำไมของหนูไม่มี ไม่มีหลอดอ่ะ ฮะ อะไรนะ เอาไปเลยอะไรพี่ไม่มีหลอดพี่มีแต่ช้อน พี่มีแต่พี่เอาช้อนมาทำอะไรอ่ะ ฮะ พี่ไม่เอาหลอดอะไรพี่ไม่มีหลอดครับ แกะตรงมุมออกแล้วพับกรอกปาก เกิดแต่กระบุก เชื้อโรคไม่ทันเห็นหรอก อยากให้เขาไม่เห็นภาพ สภาพ คือหนูต้องได้ใหม่ ที่ไม่ใช่ เนี่ย นางชินามอนโลเนี่ย นี่เหรอ ชื่อมันเหรอ ซื้อในเซเว่นค่ะที่นี่ แปดสิบเก้าเหรียญแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าฮ่องกง คือเท่าไหร่สี่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ ใครคิดให้หน่อยดีแปดสิบเก้าอ่ะฮ่องกงเงินฮ่องกง สามร้อยแปดสิบสี่บาทเหรอ ชัวร์ปะเนี่ย จะได้ขายเอาตังค์ไปคืนพีทแล้วซื้อใหม่ <coughs> เอาไหมใครเอาไหม ใครอยากได้รับน้องไปดูแลไหมคะ เหลือจะเชื่อ ฮะ ใช่เปิดโรมมิ่ง แม่นมากจริง นี่ดู สามกล่อง
ไม่ได้ตัวเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เสียใจอ่ะ
แล้วมันน่ารักมากเลยนะ
เฮ้ยเราอยู่เอาตรงไหนอ่ะ
อะไรนะ
เราไปซื้อจากตรงไหนเราจะได้ซื้ออีกไหมเราไม่ได้ซื้อน้ำมันจงเซเว่นมงกกด้วยซ้ำพี
ใช่ พรุ่งนี้ต้องภาวนาให้เจอ
ท
ใช่เซเว่นหงกก
แต่อันนี้น่ารักมากเลยนะพี่พีทอันนี้พี่พีทลองมากดเร็ว
น่ารักมากมัน อ๋อที่ตัวแพรใช่ปะ ได้ตัวแพรมาปะ
น่ารักมาก
ใครเครียด ใช่มันเหมือนคีย์บอร์ด
เราขายเครียดนะแต่คนข้างๆเครียดกว่าเดิม
น่ารักเนาะ
เดี๋ยวผมจะขายสามตัวนี้เอาเงินไปคืนพีทเอง
อะ
พี่พีทลองเอาเข้ามือถือดีมันเท่าไหร่ เขาบอกว่าสามร้อยแปดสิบสี่บาท
ตอนนี้มัน ตอนนี้มันเหรียญเท่าไหร่อ่ะ
พี่พีทต้องเข้าในนี่ในมือถือคิดเลขแล้วแปลแปลค่า
ได้ได้
เขาบอกว่าสามร้อยแปดสิบสี่ มีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะขายน้องได้อะ
ได้ขายเท่าทุน
เท่าไหร่
สามร้อยแปดสิบสี่บาท
ค่าส่งห้าสิบบาทเขาคุ้มปะ
ต้องเหมาสองตัวเหมือนกันไป
ค่าส่งห้าสิบบาทตัวละสามร้อยแปดสิบสี่บาทบอกค่าส่ง หน่อย
น่ารักมากเลยแล้วทำไมหนูได้ตัวเดียวกันหมดเลย
มือเทพเทพฉมัง โอ๊ยไม่ดีเลย แล้วพรุ่งนี้พี่ก็ซื้อให้น้องแก้มใหม่
อ่าได้ถ้าเจอนะ
ถ้าเจอ เธอไปหาเดี๋ยวฉันถ่ายรูปเธอลงก่อน ว่ามีน้องแมวหาบ้านทั้งแมวจริงแมวปลอม ปาบเขาให้แล้วเราก็นั่งกันตรงนี้ นี่ แต่อันนี้ก็แต่อันนี้ก็เท่ากันเหรอพี่พีทพี่พีทขอบินเข้ามานี่
ใช่ใช่อยู่ในถุงไง
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ไออ๋อถูกเหรอ
ใกล้ๆกัน
หนูต้องไปอาบน้ำมาทุกคนพรุ่งนี้พี่พีทจะลากหนูตื่น ค่าตัวแพงแพงสิ ไหนชื่อมันอะ สองเออสองร้อยสามเจ็ดหารสามอะ
อ๋อ
แม่ขอเยอะคน
สามแปดยี่สี่
ขอเยอะก็แค่ได้ได้ไหม
ประมาณเกือบเกือบแปด
เฮ้ยมันถอดไปใส่คีย์บอร์ดได้ มันถอดไปใส่คีย์บอร์ดได้ เนี่ย มันถอดไปใส่คีย์บอร์ดได้อะ